นวนิยายผจญภัยลึกลับ ในป่าดงพงไพรของเมืองไทย เรื่องเล่าจากพรานป่า บุกป่าลึกลับของเมืองไทย ที่คนทั่วไปไม่อาจไปถึงได้ เรื่อง ไพรดำดงพญาเย็น ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม ปี 2514 ข้าพเจ้าได้มีโอกาสเดินทางขึ้นไปพักผ่อนบนเขาใหญ่ กับมิตรสหายอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้ากับดำรงแสงชูวงศ์ เจ้าของสมญานามว่า ก๊อก ผู้กล้าหาญหรือนายเย็กผู้ฆ่าหมียักษ์ใหญ่ในดงพญาเย็น เราตามหลังรังท้ายด้วยจิ๊บเล็ก ซึ่งมีไพรัต เป็นสารถีผู้สามารถ และรักปืนเท่าๆกับรักป่าเหมือนชีวิตจิตใจ สารถีของเราเป็นนักแม่นปืนในระดับแชมป์ของรักษาดินแดนมาแล้ว คนเราเมื่อชีวิตป่าดงพงไพรได้เล่นเขาในสายเลือดเสียแล้ว ในอดีตเมื่อยังไม่มีเส้นทางสายนี้ เราจึงต้องเดินทางไปตามทางสายเก่า เข้าลพบุรีออกชัยบาดาล ผ่านลำนารายเข้าเขาพังเหย ตัดออกไปสู่นครราชสีมาไม่น้อยกว่า500 กิโลเมตร จุดหมายที่เราจะท่องไปกันนั้น ส่วนใหญ่ บุกขึ้นไปบนเขาพังเหย อันยาวเหยียดทอดเชื่อมไปหลายจังหวัดตั้งแต่ลพบุรี ชัยภูมิเพชรบูรณ์และนครราชสีมา ข้าพเจ้าเองก็เกือบเอาชีวิตไปทิ้งเสียที่เขาพังเหยเมื่อครั้งคราวก่อน ไปล่าสัตว์ทางโป่งตะโก ไม่ใช่สัตว์ป่าที่ร้ายกาจอะไรที่เล่นงานหรอกแต่เป็นไข้มาลาเรียหรือไข้จับสันที่เอาสุดและเจ็บเกือบตาย ดำรงแสงชูวงศ์ ออกเดินทางโดยรถไฟ มุ่งตรงลงไปยังสถานีคลองไผ่ณที่นี้เขามีมิตรสหายเป็นตำรวจอยู่หลายนาย นอกจากแต่ละคนจะเชี่ยวชาญในการเดินป่าแล้ว ยังเป็นนักแม่นปืนที่เหล่าร้ายหวาดเกรงยิ่งนัก ก็คือจรูญบุญจรัส และจ่าเกรียงศักดิ์หัวหน้าสถานีตำรวจ การที่ดำรงออกไปล่าทางภาคนี้คล้ายกับเป็นการออกไปปูทางไว้ก่อน สำหรับให้เพื่อนตามมาในภายหลัง การพักแรมในวันแรก ยังคงยึดเอาสถานีตำรวจคลองไผ่ แต่ได้มีการนัดพบกันที่สโมสรกลางดงลึก ซึ่งมีพวกสัสดี และผู้ควบคุมเรือนจำคลองไผ่ มาร่วมวงด้วยเป็นที่คลึกครื้น ระหว่างดื่มดวนและปรึกษากันนั้น ก็มองเห็นเขาพลิกตั้งตระหง่าอยู่เบื้องหน้า เมื่อนัดหมายวางแผนการออกเดินทางไปยังเขาพลิก ต้นทางที่ออกไปสู่ซับน้อย ป่านี้พรานใหญ่ในละแวกนั้น ยืนยันว่าไม่มีวันพลาดจากเก้งกวางหรือกระทิงวัวแดงเลย ถ้ามีเวลาและแกะรอยมัน วันรุ่งขึ้นดำรงสะพายปืนลูกซองแฝดเสาเออร์3วงแหวน พรานบุญผู้นำทางใช้ลูกซองเดี่ยวสตีเวน ส่วนจรูนบุญจรัสใช้ไรเฟิลสปริงฟิลด์ 30/06 การเตรียมเดินทางได้จัดเตรียมไว้อย่างรวบรัด เสบียงอาหารนำไปเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ทั้งหมดออกเดินทางตั้งแต่ตอนเช้า ผ่านไปตามป่าโปร่งซึ่งเต็มไปด้วยเต็งและรัง ขั้นแรกเป็นทางเกวียน หลังจากข้ามทางรถไฟสายนครราชสีมาแล้ว ก็มุ่งหน้าไปยังเขากระโดน เป็นระยะทางเดินประมาณ 12 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางด้วยกันรวม 4 ชั่วโมงเศษ ระหว่างทางพรานบุญกับดำรงใช้ลูกซองยิงไก่ป่าและนกเขาได้หลายตัว จนเห็นว่ามากพอใช้เป็นอาหารกลางวัน ซึ่งจะไปกินกันในหมู่บ้านเขากระโดน จึงเลิกยิงแต่มันมีมากราวกับเป็นฟาร์มไก่ป่าเลยทีเดียว หมู่บ้านเขากระโดนมีอยู่ประมาณ 20 หลังคาเรือน หัวหน้าหมู่บ้านได้ออกมาต้อนรับพวกเรา เรือนพักรับรองของเขาก็คือบังกะโล กระต๊อบหลังหนึ่งซึ่งจัดไว้สำหรับต้อนรับอาคันตุกะ แม้ไม่หรูนักมันก็คุ้มฝนกันแดดได้เป็นอย่างดี หัวหน้าหมู่บ้านจัดหาเหล้ายาปลาปิ้งมารับรอง เหล้าดีกรีแรงน้ำขาวรสเค็ม ดำรงมอบไก่บ้านและนกเขาให้เขาจัดการปรุงมาเป็นอาหารเพิ่มเติม พลานแห่งเขากระโดนยิงเก้งได้เมื่อวันวาน จึงได้จัดลาบเลือดเก้งและเก้งย่างน้ำตก ระหว่างที่ปรึกษาถึงทิศทาง พลานแหวงและลุงอ้อมพลานใหญ่ ผู้เป็นลูกผู้น้องของพลานเปลี่ยนแห่งจันทึกผู้เคยเป็นพลานนำคนสำคัญของเจ้าคุณชลมาศ เจ้าคุณสุรพันธ์คุณใหญ่เศรษฐบุตรและครูมาลัยชูพินิจ ได้ร่วมวงอยู่ด้วย และรับจะร่วมทางไปสู่ทรัพย์น้อยด้วยอีกคน นายไม่ผิดหวังหรอกเก้งกวางถมเทไป เลี้ยงผาก็เยอะ ลุงอมสดน้ำขาวพลางหัวเราะ แต่เมื่อ 2-3 วันมานี้ มีไอ้หมีใหญ่ขึ้นไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้น เขาว่าตัวมันใหญ่ไม่ใช่เล่น หมีควาย ดำรงวางจอกน้ำเหล้าขาวอย่างสนใจ พลานพวกเราใครยิงมันเข้าไปบ้างหรือเปล่า ยัง ลุงอ้มตอบ พวกไปตัดไม้เห็นมันเข้ามันคงหาโพรงน้ำผึ้งกินของมันนั่นแหละ แถวนี้มีกันเยอะ มันก็พอให้ข้าลองอีเดี่ยวคู่มือสักเปรี้ยงหนึ่ง ถ้าเจอ พลานบุญซึ่งตอกเหล้าเข้าไปจนหน้าแดงกำ ชักมันมือ อย่าทำประมาท รอยเล็บของมันคมกริบ ยิงไม่ถนัดแล้วก็ระวังมันเจ็บแล้วร้ายกาจนัก ลุงอมเตือนแล้วหยิบลาบเลือดใส่ปากเคี้ยวอย่างอร่อยลิ้น คืนนั้นเลี้ยงฉลองกันเข้าไปอย่างเต็มเมา แต่มันก็สุขสดชื่นตามบรรยากาศของลูกป่า เพื่อนสองคนเป็นโปลิสคอทองแดงที่ไม่สะทกสะท้านต่อการเผาไหม้ของแอลกอฮอล์เอาเสียเลย ดำรงต้องการสำรวจร่องรอยและลู่ทางมากกว่า เขาต้องการบุกเบิกเพื่อวางทางให้สำหรับนักนิยมไพรมือเติบปืนเบอร์ใหญ่ ที่ติดตามมาอีกหลายท่าน ดำรงต้องการชิมลางเขาไม่มีความประสงค์จะยิงสัตว์ใหญ่ จึงใช้เพียงลูกซองแฝด3วงแหวน แต่ถ้าเกิดบังเอิญไปพบวัวแดงหรือกระทิงมือแม่นๆของหมู่จรูน ที่ถือไรเฟิล 30/06 ก็คงเอาไว้อยู่ ในจำนวนผู้ที่ออกป่าครั้งนี้ด้วย เรามีเพื่อนชาวเขมรก็ติดตามไปด้วยแก่ซื่อดีแก่ชื่อว่านายเข้าเมา ดื่มเหล้าเหมือนดื่มน้ำตัวดำเป็นเนียง มิหนำซ้ำยังชอบกินเนื้อดิบๆเนื้อเก้งที่แล่เป็นชิ้นบางๆนายเข้าเมาขอมาใส่ปากเคี้ยวมันสดๆจนปากแดงด้วยเปื้อนเลือด พวกเรามองแล้วรู้สึกอะไรพิกล นายเข้าเมายิ้มแต่ แกบอกด้วยสำเนียงเปล่งๆแบบเขมรว่า มันทำให้เกิดกำลังวังชาดีกว่ากินเนื้อที่สุกแล้ว เชิญพ่อเจ้าประคุณเถอะ จากเกรียงศักดิ์สั่นหัวดิก มันกินของมันเข้าไปได้อย่างไรนะ ดำรงกับสองจ่าตำรวจแยกย้ายไปพักที่บังกะโลกระต๊อบ เมื่ออิ่มมีปีมันกันแล้ว การเดินทางในตอนเช้าหลังจากที่จัดแจงอาหารเช้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปืนผาหน้าไม้และเสบียง นายเข้าเมาเป็นลูกหาบอาสาแบกสัมภาระ เพราะแกหมายมั่นปั้นปากอยากจะกินเนื้อเก้งที่แล่ออกมาสดๆชั่วโมงบุกผ่านไปไม่นานนัก คณะก็ใกล้เข้าไปยังกำแพง ขุนเขาพังเหยที่ยาวเหยียดการกั้นอยู่ในดงทึบ จากเกรียงศักดิ์และจรูน แยกไปดักนั่งทางซุมที่มีมะขามป้อมดอกเดิมเพราะมองเห็นรอยมันลงกินล้วนเป็นรอยใหม่ๆทั้งสิ้น ดำรงแสงชูวงศ์ขึ้นเขาตรงไปยังซับน้อยกับพลานบุญและพลานแหวง ลุงอมขอตัวแยกไปอีกโป่งหนึ่งซึ่งแกหมายตาไว้ก่อนแล้ว ทุกฝ่ายจะกลับลงมาพร้อมกันอย่างที่นัดพบ ซับน้อยอยู่ระหว่างกลางเขา เป็นแหล่งน้ำซับที่งดงามที่สุด สูงจากพื้นดินขึ้นไปเป็นชั้นๆมีทางน้ำซับไหลมาเป็นขั้นๆ ตลอดทางกว้างยาวประมาณ3 เมตรเป็นรูปสี่เหลี่ยม แม้ที่อื่นน้ำจะแล้งหมดแล้ว แต่ที่นี่น้ำซับน้อย มีไหลนิ่งชุ่มฉ่ำตามซอกผาและพื้นดิน อยู่ไม่ขาดสาย มองเห็นมูลช้าง กระทิงเก่าและใหม่ปนอยู่รอบๆบริเวณ ตะเคียนขนาดใหญ่หลายคนโอบยืนต้นสูงละลิ้วเสียดฟ้าสลับไปด้วยยางน้ำซับ แห่งนี้ติดอยู่กับกำแพงภูผาเขาพังเหย บนยอดตะเคียน เมื่อเห็นมองขึ้นไป พบแต่ชะนีมากมายส่งเสียงร้องระรัวอย่างแผ่วโหยกระชั้นชิดและร้องรับกันเป็นทอดๆชั่วเวลาไม่ช้าไม่นานนักก็มีเสียงปืนทางฝ่ายที่เฝ้าโขนมะขามป้อมดังสนั่นขึ้น ปรากฏว่าเก้งผู้คลำลงด้วยไรเฟิลของจรูน พลานบุญแยกออกไปนั่งอยู่อีกทางด้านหนึ่ง ตำรวจกับพลานแหวง จึงด้อมไปในแนวป่าที่ไม่ห่างจากน้ำซับน้อยเท่าใดนัก แล้วก็เลือกที่นั่งพักตามเส้นทางที่เป็นด่านเล็ก ถ้าเก้งหรือกวางผ่านมาเขาจะได้ยิงได้อย่างถนัด จนกระทั่งบ่าย 3:30 ขณะที่ดำรงเอนหลังพิงมาค่าอย่างสบายอารมณ์ปล่อยให้พลานแหวงเฝ้าระวังอยู่ว่ามีเสียงสัตว์ใดย่ำเท้าเข้ามาบ้าง จับพลันเสียงลูกซองของพลานบุญก็แผดดังขึ้น ถ้าพลานบุญยิงเลียงผาเสียกระมัง พลานแหวงมองดำรงเป็นเชิงถาม หรือจะยิงไก่ป่า ไม่ใช่ไก่ป่าแน่ ดำรงพูดพร้อมกับขยับตัวลุกขึ้นยืน อาจจะเป็นหมูป่า ลงไปดูกันดีกว่า อีกเกือบ20 นาทีต่อมาก็ได้ยินเสียงพลานบุญกูแก่ตีหน้าลึกลักเข้ามาพร้อมกับรายงานว่า ยิงหมีหมีควายแต่มันไม่อยู่หนีไปแล้ว งั้นไปดูตรงที่ยิงอีกที ดำรงสั่งทั้งสามรีบรุดไปอย่างที่พลานบุญยิงหมี ปรากฏรอยเลือดทะลักออกมามากพอดู มันแปะปะหนีไปพร้อมกับเช็ดเลือดไว้ตามต้นไม้หลายแห่งเปลือกไปหมด ลูกสองนัดนั้นเข้าเป้าอย่างจัง การตามรอยเลือดตอนแรกก็เห็นเลือดของมันติดตามต้นไม้ง่ายต่อการติดตาม แต่เมื่อนานเข้าเลือดก็หายไป ประกอบกับเส้นทางนั้นเป็นไหล่เขา พื้นเป็นหินผา จึงชักงงเพราะไม่รู้ว่ามันจะหลบไปทางไหน ตกลงจึงแยกกันเมื่อมาถึงเหลี่ยมเขาที่ค่อนข้างจะชันตอนหนึ่ง สันนิษฐานว่าต้องหนีลงไปทางใดทางหนึ่งที่แยกออกเป็นสองตอน ซึ่งรกไปด้วยไผ่ลวก ใบเหลืองฟางของมันหล่นทับถมกันอยู่เต็มไปหมด ทำให้ต้องค่อยๆประคองร่างลงบนทางชันนั้นอย่างยากลำบาก เพราะใบไผ่มีส่วนทำให้ลื่นมากขึ้น มารู้ว่าตอนหลังว่า กระสุนนัดแรกของพรานบุญที่เรียกเลือดหมีใหญ่ตัวนั้น ถูกตะโพกเข้าเต็มเปา มันจึงตะโพกคลาก ลากขาสเปสปะหนีไปอย่างลำบาก ความดุร้ายเกิดขึ้นเมื่อมันรู้ว่าถูกติดตาม หมีร้ายถลายร่างของมันหลุนๆลงไปจากทางที่พรานบุญกำลังติดตามไปเช่นนั้น แล้วร่างของหมีควายก็ม้วนต้วนลงไปซุกอยู่ในพุ่มไม้ที่มีต้นมะค่าใหญ่ล้มขวางอยู่ มันเป็นหลุมพรางที่ล่อพรานให้เข้ามาติดกับ มันนอนสมรอจังหวะอย่างกระหายเลือด พรานบุญคว้าคนไผ่ลวกยึดไว้มัน เพื่อไม่ให้ร่างของแกล้มกลืนลง แต่ใบไผ่ที่ร่วงอยู่ทำให้ลื่นจึงเสียหลัก ร่างพรานบุญไหลดิ่งลงไป อย่างตรงที่หมีควายรออยู่อย่างเหมาะเหม็ง ปืนเดี่ยวกระเด็นหลุดจากมือ ก่อนที่จะทรงกายลุกขึ้นยืน หมีร้ายกระโจนเข้าหาส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่ง พรานบุญตกใจแทบหมดสติ แกพยายามจะกระชากมีดเหน็บจะจ้วงแทง แต่หมีควายเหมือนจะรู้ มันกดไว้ด้วยขาหลังเมื่อพรานบุญล้มลงไปแล้ว คมเล็บเหมือนมีดโกน ตะปบกระชากไปตามหน้าตาอย่างไม่ยั้ง พรานบุญร้องตะโกนจนสุดเสียงอย่างหมดหวังว่า นายช่วยด้วย ดำรงกับพรานแหวงรู้ว่าสถานการณ์กำลังเข้าตาราย พรานบุญคงตกหนักเพราะหมีร้ายจึงรีบวิ่งไปยังที่มาของเสียง ดำรงเหนี่ยวกอไผ่ลงไปก่อนอย่างรวดเร็ว หลังของเขาลื่นขาลอยเคว้งคว้างละลิ้วลงไปยังพื้นเบื้องล่าง พอทรงตัวได้แล้วก็มองเห็นพรานบุญกับหมีควายพันละวันกันกลมดิก เลือดเลอะเทอะไปหมดทั้งหมีทั้งคน เขาไม่อาจลั่นกระสุนลงไปได้ เพราะเข้าฟัดกันตรงพุ่มไม้ที่ขอนมะค่านั้น ฝ่ายพรานบุญก็พยายามดิ้นให้พ้นจากคมเล็บของมัน หมีควายพยายามกดร่างของพรานบุญให้จมลงไป และฉีกกรีดด้วยคมเล็บอย่างไม่วางมือ ดำรงตัดสินใจร้องเสียงเหมือนฟ้าลั่น เขายืนประทับเสาเวอร์อย่างกระชับ หมีควายวางมือจับพรานบุญชั่วขณะหนึ่ง ในตาอันเต็มไปด้วยความพยาบาทมองมาทางดำรง อย่างเกรี้ยวกราดที่เห็นผู้เข้ามาขัดจังหวะ มันยึดออกอันใหญ่เผยให้เห็นรูปตัววีสีขาวบนขนหนังอันดำรุงรัง มันลากตะโพยไม้จะโผล่เข้าขยี้ดำรง แต่ช้าไปเสียแล้วกระสุน6 นัดจากลำกล้องแผดเข้าตรงออกรูปตัววี ระยะนั้นกระสุนแทบไม่ทันกระจาย มันผงะหายหลัง ลงไปตรงพุ่มไม้ และพยายามยักแย่ยักยันขึ้นมาอีกครั้ง ดำรงไม่ยอมให้นาทีทองผ่านไป เขากลาเข้าไปในระยะใกล้กว่าเดิม แล้วเหนี่ยวไกนัดสุดท้าย ในลำกล้องตรงเป้าหมายเดิม ร่างหมีควาย จึงหายพลึงลงไปอีกครั้งโดยไม่กระดิกกระเดีย พลานบุญจมกองเลือดในอาการเป็นตายเท่ากัน แกคลางเศร้าๆหลังจากช่วยระดมกำลังกันตัดไม้รวกมาจัดทำแคร่หยาบๆนายเข้าเมาเขมรหนุ่มก็ช่วยมัดแคร่จนแน่นหนาแล้วหามร่างโชกเลือด ดำรงห้ามเลือดด้วยผ้าขาวมามัดไปตามรอยบาดแผลใหญ่ๆเอาไว้ก่อน พลานบุญไม่ตายเมื่อนำส่งโรงพยาบาลนครราชสีมาทัน แต่แกก็ต้องถูกเย็บถึง40 เข็ม ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ภายหลังจากการล้มสัตว์ใหญ่ ได้ในป่าเมืองเขมร วัวแดงขนาดเคือง หนึ่งในจำนวนฝูงที่ชำนาญเสรีบุตรกล่าวกับข้าพเจ้าว่า มีมากไม่ใช่น้อยกว่า8 ตัว หลังสัตว์ใหญ่ล้มฟ้าสดใสกลายเป็นหม่นมัว และมีฝนตามมาอย่างรวดเร็ว เหมือนดังที่เคยเป็นมานานเท่านาน ในอดีตของพรานผู้ผจญกับเหตุการณ์ในทำนองนี้มาโดยตลอด ฝนกระหน่ำลงมาหนัก แต่เพียงชั่วครู่เดียว เมฆสีเทาที่อุ้มฝนซึ่งผ่านมาอย่างประหลาดนั้นก็หายไป เหลือเพียงแค่ความเย็นชุ่มที่ฝนพลาพรมลงมา พวกพรานลูกหาบหลายคนทำงานกันอย่างหนักด้วยการแล่เนื้อทำเค็ม เตรียมตากแห้งกันอย่างขมี่ขมัน คุณใหญ่เศรษฐบุตร เปิดบรันดีฉลองให้แก่พวกเรา ซึ่งรสอันหอมหวนกลางดงดิบกับน้ำเย็นๆกลั้วคอ หลายคนก็อยู่ข้างที่จะชื่นมื่นไปกับรสอันกลมกล่อมของมัน ดำรงแสงชูวงศ์ หยิบเนื้อวัวแดงที่ลูกหาบย่างน้ำตกใส่จานมาให้จิ้มกับน้ำซอส ใส่ปากแล้วก็เคี้ยวอย่างอร่อยลิ้น หันไปถามชำนาญอย่างติดเนื้อต้องใจว่า เฮ้ยนาน วัวแดงฝูงนั้นยังไม่ไปไหนไกลแน่นอน แกคงอยากจะลองตามฝูงนี้งั้นหรือ ชำนาญหัวเราะกาก ฟันซี่โบซี่หนึ่งของเขา เสริมให้หนวดดกบนริมฝีปากมองดูแล้วน่ารัก ฝนตกมานิดหน่อยอย่างนี้ดินกำลังนุ่ม เหมาะกับการตามรอย ดำรงโยนเหล้าเข้าปากแล้วก็อมยิ้ม แล้วไอ้วัวกระทิงดำคู่แค้นเก่าที่เรายังตามไม่พบตัวล่ะ คุณใหญ่ถามขึ้น ผมอยากจะตามรอยวัวแดงฝูงที่คุณใหญ่กับชำนาญยิงได้ก่อนนี้ เพราะเกิดความสงสัยขึ้นมานิดๆก๊อกสงสัยอะไรหรือ ข้าพเจ้าซึ่งอิ่มเอมกับเนื้อย่างน้ำตกถาม มันอาจจะมีในฝูง มีคูปลี โคไพลของเขมรนะ ดำรงผู้ฝังใจในคูปลี วัวแดงที่มีเขาประหลาด ปลายเขามีฝอยพุ่มพวง เหมือนใครไปประดิษฐ์ประดอยให้ผิดธรรมชาติ โอ้ยมันสูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้ว ใครคนหนึ่งหัวเราะอย่างขบขัน ก๊อก ยังฝันอีกหรือว่าจะพบคูปลี ไม่สูญพันธุ์ ชำนาญแย้งฉับพลันทันที ป่าเขมรที่เราเข้ามานี้ พรานบอกผมแน่นอนว่า พบคูปลีหรือว่าโคไพลของเขาเสมอแต่ไม่ได้ยิง เพราะพรานป่าต้องการเพียงเก้งกวางอย่างมาก และปืนก็เป็นปืนแก๊ปไม่ค่อยกล้ายิงวัวแดงหรือว่ากระทิง ถ้าอย่างนั้นผมขอตามวัวแดงฝูงที่แตกหนีไปนั่น ดำรงหันไปทางพรานคำ ตาคำเราไปด้วยกันได้ไหม นายจะไปก็ไม่เป็นไรนี่ พรานคำยิ้มรับเพราะหน้าตาของแกแดงเป็นลูกตำลึง ด้วยเพราะฤทธิ์เหล้าที่กรอกเข้าไปหลายจอก นายเข้าเมา พรานเขมรของเราออกอาการไม่ค่อยดี หลังจากประสบกับผีขโมดของป่าเขมรเข้า แกก็มักจะละเมอเพ้อพกไปด้วยประสาทสะเทือน ดำรงได้มอบยาแก้ไข้มาลาเรียให้ แต่เรื่องผีขโมดในป่ากัมพุชนี้ก็ยังทำให้พวกเราอดสะดุ้งใจไม่ได้เหมือนกัน การจะออกตามรอยในวันรุ่งขึ้นนั้น ข้าพเจ้ากับดำรง จึงกำหนดเอาเพียงตาพลานกับลูกหาบไปกันสองคนเท่านั้น วัวแดงขนาดใหญ่เป็นความชื่นชอบของพวกพรานเขมร และลูกหาบเป็นอย่างมาก เพราะปรากฏว่าในช่วงระยะที่เราบุกเข้าไปในป่าแดนของเขมรในตอนนั้น พวกลูกหาบเขมรร่ำร้องต้องการเนื้ออย่างมาก เพราะความอดอยากทางชายแดนในป่าสูงนี้มีสภาพอย่างไร มันก็คงสภาพอยู่อย่างนั้น ชาวบ้านป่าชาวเขาเหล่านี้ เขาถูกทอดทิ้งให้ช่วยตัวเอง การล่าสัตว์ที่เขาต้องการก็ไม่อาจทำได้ เพราะมีแต่ปืนแก๊ป ซึ่งไม่มีประสิทธิภาพในการล่า ส่วนใหญ่แล้วมักจะทำให้สัตว์เจ็บลำบาก หรือไม่ก็ไปซุกตายจนตามซากไม่พบ การตามล่าสัตว์ลำบากไม่เป็นของดีนัก พวกพรานป่ามักจะหลีกเลี่ยงต่อการเสี่ยง คุณใหญ่เศรษฐบุตรพอใจที่จะพักผ่อนนอนเล่นอยู่กับเต็นท์มากกว่าที่จะออกไปบุกบัน เพราะการเที่ยวป่าสำหรับพรานอาวุโส ในตอนเบื้องปลายของชีวิต ท่านก็มักจะออกไปหลับๆนอนๆเดินยืดเส้นยืดสายใกล้แคมป์เล่นน้ำในลำห้วย มีลมหายใจอยู่กับธรรมชาติอันสดใสบริสุทธิ์ ได้ยินเสียงนกเสียงเกงเสียงกวางมาทักทายใกล้แคมป์ในตอนใกล้รุ่ง เสียงไก่ป่าในตอนเช้ามืด สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นชีวิตจิตใจของนักนิยมไพร ที่ล่าสัตว์อย่างนักกีฬาอันแท้จริง ในคืนนั้นดำรงแสงชูวงศ์กับข้าพเจ้า เรียกตัวพรานคำกับลูกหาบที่ออกไปล่าวัวแดงมาได้ สอบถามปากคำเพิ่มเติมว่า ในฝูงวัวแดงที่เห็นนั้น คิดว่าเราพอจะออกตามกันทันในวันต่อไปได้หรือไม่ นายก๊กจะตามมันจริงๆหรือ พรานคำพยายามบ่ายเบี่ยงในท่าทีอย่างเห็นได้ชัด ความจริงข้าพเจ้าก็เห็นใจเพราะแกเหน็ดเหนื่อยมาแล้วทั้งวัน วัวป่าฝูงนี้พรานคำเห็นมีอะไรผิดแปลกบ้างไหม ข้าพเจ้าซักถาม มันก็เหมือนวัวป่าทั่วไปนี่นาย พรานคำหัวเราะอย่างขบขัน มองเห็นวัวพวกนี้มีเขาบิดบิดบ้างไหมล่ะ นำลงแกล้งเยาพร้อมกับยื่นจอกเหล้าที่รินจนเต็มแก้ว แล้วส่งไปให้พรานคำ พรานคำของเรายิ้มแต่แบมือรับเหล้าจอกนั้นโยนเข้าปากอย่างคล่องแคล่ว ความจริงเราปลนเปลือพรานคำไปหลายจอกแล้ว เพราะเหล้ากับพรานนั้นเป็นของที่ขาดไม่ได้เลย แกจึงตกปากรับคำว่า จะออกตามรอยวัวแดงฝูงที่กระเจิงหนีนี้ให้พวกเราพบตัวให้ได้ มันจะไปไกลแค่ไหน เพราะมีลูกแห่ตามไปด้วย พรานคำหัวเราะคลื้นเคลง มีอยู่ตัวหนึ่งนาย เขามันบิดบิดพิกลกระไรอยู่ นำรงหูผึ่ง ดิดนิ้วเปลาะเขาร้องเต็มเสียง เฮ้ยตะคำ นั่นแหละโคปลีโคไพลอะไรของแกนั่นแหละที่เราต้องการตัว ไม่ใช่มันวัวป่าแต่เขามันบิดเองพรานคำเถียง แล้วปลายปลายเขามันเป็นรอยจักๆเหมือนฝอยๆเป็นฟูหรือเปล่าล่ะพรานคำ ข้าพเจ้าถามอย่างกระตือรือร้นเต็มที มองไม่ถนัดว่ามีอะไรตรงปลายเขาหรือเปล่าแต่มองเห็นว่าเขามันบิดตัวใหญ่แดงเข้ม พลานคำตอบให้ข้าพเจ้ากับดำรงยิ่งกระวนกระวายใจยิ่งนัก ถ้างั้นพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางแต่เช้ามืดกันเลย ถ้าได้ไอ้ตัวเขาบิดนั้นฉันจะให้ปืนลูกซองตาคำหนึ่งกระบอก ดำรงตอบไหลพลานคำอย่างสัญญา แต่ต้องเป็นวัวป่าเขาบิดนะ แล้วต้องมีผู้ห้อยตรงปลายเขา วันรุ่งขึ้นเสียงไก่ป่าจากป่ารวก ก็ดังขึ้นเป็นสัญญาณของการเริ่มออกป่าของเรา อากาศเริ่มเย็น มองออกไปนอกเต็นท์ หมอกกระจายเป็นฝ้าทั่วไป แสดงว่าในตอนกลางวันเราจะต้องพบกับความร้อนอย่างแรง เราเตรียมเสบียงกันไปเพียงชั่วค้างคืน2 คืนตามระเบียบเท่านั้น เพราะไม่แน่ใจว่าจะต้องเดินทางกันไปไกลสักเพียงใด สัมภาระจัดเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น ดำรงแสงชูวงศ์ ส่งถ้วยกาแฟร้อนพร้อมกับควันกลุ่นให้ข้าพเจ้า พลันคำกับลูกหาบแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับอาหารเช้าที่กินกันอย่างรวดเร็ว ทางแคมป์คุณใหญ่กับชำนาญและคนอื่นๆยังสงบเงียบ พวกลูกหาบซึ่งมีหน้าที่หุงอาหารกำลังก่อไฟกัน ดำรง สะพาย.375 เดินตามพรานคำที่ตัดออกไปบนเส้นทางใหม่สำหรับเรา จุดเริ่มที่จะออกตามรอยวัวแดงฝูงนั้นก็ตรงที่คุณใหญ่กับชำนาญ ล้มวัวแดงได้นั่นเอง อย่าเดินกันให้ดังนะพวกเรา ดำรงหันไปบอกพวกลูกหาบสองคนที่ทำหน้าที่แบกสัมภาระ เพราะซากเครื่องในบางส่วนของวัวแดงที่ทิ้งไว้นั้นอาจจะมีเสือกำลังเข้ากินก็เป็นได้ บนหย่อมหญ้าเต็มไปด้วยน้ำค้าง ดินนุ่มเพราะฝนที่ตกลงมาแต่ไม่ถึงกับชื้นแฉะ สังเกตรอยสัตว์ตามทางด่านง่าย แสงแดดสาดจับยอดไม้และทิวเขาแล้ว หมอกเริ่มจางหายไป ป่าคำพุทธในตอนนี้งดงามด้วยธรรมชาติยิ่งกว่าทางห้วยโอชำเปลาะมองเห็นกระเช้าสีดาแขวนอยู่บนขาคบไม้ เถาวัลย์ขนาดใหญ่ พันขดคดเคี้ยวอยู่กับพญาไม้เหมือนงูยักษ์ พลานคำ ชี้มือให้เราดูบนยอดไม้สูงต้นหนึ่ง ผึ้งใหญ่รังเบอเร่อ แกบอกกับเราว่าจะต้องระดมกำลังออกมาตอกทอยตีผึ้งให้ได้สักคืนหนึ่ง เพราะคิดว่าคงได้นำผึ้งเป็นปี๊บ ข้าพเจ้าเองก็อยากเห็นการตีผึ้งเหมือนกัน ได้ฟังเพียงแต่เขาเล่าไม่เห็นการตีผึ้งกับตาตนเอง นอกจากการล้วงเอารังผึ้งขนาดย่อมๆเช่นผึ้งโพรงเท่านั้น เกือบ2 ชั่วโมง แดดจัดขึ้น เราก็ใกล้จะถึงซากเครื่องใน และบางส่วนของวัวแดงที่ยิงได้ซึ่งทิ้งไว้ พลานคำเพ่งมองตรงไปอย่างซากวัวแดงที่เหลือ ไม่ปรากฏมีสิ่งใดอยู่ในบริเวณนั้น นอกจากพวกสัตว์เลื้อยคลานและมดที่แห่กันเข้ามารุมกิน ดำรงสาวเท้าเข้าไปอย่างซากวัวซึ่งยังไม่ส่งกลิ่น แล้วเขาก็ชะงัก เมื่อพิจารณาเห็นรอยพร้อมกับร้องบอกข้าพเจ้าเสียงดังว่า ไอ้ลายเข้าจริงๆไหมล่ะ มันกินเข้าไปไม่น้อยเหมือนกัน พลานคำกับข้าพเจ้ามองดูรอยเสือลายพาดกลอน ซึ่งยังคงจะเข้ากินซากเครื่องในบางส่วน ที่ทิ้งไว้นี้อย่างหิวโหย ขัดห้างดักรอต้องได้ตัวเสือโคร่งตัวนี้นาย พลานคำหันมาทางดำรง ไม่ล่ะเราต้องการตามไปดูวัวแดงโคไพลอะไรนั่นน่ะตาคำ ดำรงใส่หน้า พลานคำมองซากวัวแดงอย่างเสียดาย แก้เสียดายเสือ เพราะมันจะต้องหวนกลับมากินซากนี้อย่างแน่นอน แต่ถ้าว่าพวกเราต้องการตามรอยวัวแดงฝูงนี้มากกว่าที่จะยิงเสือ จากรอยวัวแดงฝูงนี้ทิ้งรอยไว้อย่างสับสน เพราะมันกระจายกันอย่างแตกตื่น ครั้นแล้วมันก็กลับไปรวมตัวกันเป็นหมวดหมู่ บ่ายโฉมไปทางป่าสูง ซึ่งรกทึบอันมีขุนเขาตระหง่ามอยู่เบื้องหน้า ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ